นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคาจามิธัมมังสรณังคาจามิสังฆังสรณังคาจามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคาจามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคาจามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคาจามิตติยัมปิพุทธังสรณังคาจามิตติยัมปิธัมมังสรณังคาจามิตติยัมปิสังฆังสรณังคาจา มิ ติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทางจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนยโยปาหุนยโยทักขินยโยอัญชลีกลนิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกาสา ติ พาหุงสหาสมพินิมิตสาวุทันตังครีเมขลังอุทิตโคลสเสนามารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราติเรกมพิโยชิตสาภราติงโครัมปนาลวกมาขมทาทยาขังขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาราคิริงขชวรังอติมาตภูตังทาวาคิจากมสนีวสุธารุนันตังเมตัมภุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิโอคีตคาคมติหาทสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาลวันตังอิทิภิสังคตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกาตวานกาธมุทรังอิวคาพินิยาจินจายทุทวจนังชยกายมัชเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาทาพิโรปิตมานังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปัชลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทพุชคังวิพุทังมหิทิงปุเตนะเทระพุชเคนะธรรมาปยันโตอิทุปเทสวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกขาหทิทิพุชเคียนะสุทัทหาทังพระมังวิสุทธิชุติเมธิภกาพิธานังญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอัฏฐคาทายโยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันทีหิตวานาเนกวิวิธานิจุปัฏฐวานิโมขังสุขังอธิคเมยนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพาปะโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยาโมเรสากยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปาราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสาภพุทธานังอาคาปาโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปาภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิทังพระมจาริสุปทาขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาขินังปทาขินังมโนกรรมังปณิทิเตปทาขินาปทาขินานิกตวานลพันตาเท ปาทาคิเนภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา นุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสทิ ภาวันตุเต